สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่ตลาด คุณาวัน
คุณาวัน
นครถมครับกำแพงแสน วันนี้มาเดินตลาดคลองถมครับ อุปกรณ์ เครื่องเสียงครับ แบตเตอรี่ เครื่องเสียงสวยๆครับ นี่ครับสารพัดครับไขควงครีมครับ
เล่นโซนนี้ว่ะโซนไม้ดีกว่าของเก่า โซนเนี้ย
ท่านใดต้องการค้อนนะครับไขควงตะปู ตลาดคุณาวันครับกำแพงแสนนครถมครับ
ต่อจากรถกระบะมาตรงเนี้ยอุปกรณ์รถ
ครับปั๊มก็มีครับปั๊มน้ำปั๊มน้ำปั๊มลมครับ เครื่องยนต์การเกษตร ด้านนี้จะเป็นพัดลมหม้อน้ำครับ ใคร DIY ได้ครับนี่ครับ มาเลือกดูกันได้ครับ ฮอนด้าสูบตั้งครับ
เตากี่บาทอะเตาอะ
ครับใครสนใจโซ่ครับ โซ่เครื่องยันมาเครื่องปั่นไฟครับ
วายตายแล้วไอ้เหี้ยนั่นแน่หัวหมูแล้ว ไอ้คนขายกินหัวหมูแล้ววันเนี้ย นั่นแหละมันซื้อไม่ได้ เออ เมียด่าแน่
ครับมอเตอร์ครับ ไฟเบอร์ก็มี เป็นงานทองเหลืองครับ นี่สารพัดทองเหลืองเลยครับ นี่อะไรครับปิ่นโต ดูปิ่นโตสิครับ ปิ่นโตนี้ใบเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหปิ่นโต9ชั้นครับ 3,000 ราคาจับต้องได้ครับ นี่ครับงานทองเหลืองครับใครสนใจครับตลาดคุณาวันครับกำแพงแสนนครปฐม แวะมาดูกันได้ครับ เก่ามีครับ ส่วนด้านนี้ครับลอกครับ ลอกครีมกรรไกรตัดลวดตัดเหล็กครับ สว่านแท่นครับแบบมือหมุน อะไรมอเตอร์ไซค์ครับ มีหมดครับชุดไฟคาบู เสื้อสูบ
ฝาโมโนนี่ฝาโมโน ฝาเต่าในตำนานครับ rare item เลยเนี่ย ยางครบ
สนใจมาดูได้ครับตลาดคุณาวันครับกำแพงแสน ท่อไอเสียมอเตอร์ไซค์ครับ
ดูดอะไรนี่ไปดูดน้ำเนี่ย โอ้โหไปดูดอะไรเนี่ย
ดูดิใส่ท่อใหญ่แล้ว12 นิ้วแล้วเงี้ย
นั่นแหละของแท้ นี่
ใส่เครื่องตัดหญ้า
หอย หอยโข่งโมเครื่องตัดหญ้าเนี่ย กวางเรนเดียร์ Jingle Bell Jingle Bell
อันนี้งานไม้แกะครับ
เหล็กหล่อ
เอาเหรอเอางานเหล็ก
เหล็กหล่อ
อันนี้ไปฟิตกันเขาหักไปซี่มา นี่ครับชุดสี เอาไปโมดิฟายเอาครับ ราคาจับต้องได้
เขาเดินไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ครับท่อสูตรท่อแต่งนี้ครับ สวิงอาร์ม นี่ครับชุดแต่ง
ชุดแต่งคอแต่ง ใส่สกรูแดก
อันนี้คอมัน
เอาไปใส่13แรง
ชุดแต่งมอเตอร์ไซค์ครับ มีหมดครับพับเบรกมีหมดครับ ครับพระเครื่องครับ พระเครื่องพระบูชาครับ สนใจก็มาได้ครับคุณาวันครับกำแพงแสน มีไหลปรางครับ
นี่
นี่อะไรหลวงปู่หลิวเหรอ
ใช่
เสื้อผ้าครับ หรือกองเลยครับ ถ้าสนใจก็มาลื้อได้ครับ จะเป็นแบบนี้ก็มีครับแขวนลาวนี่สารพัด
ชาแนล
นี่ครับราคา10 บาท หาที่ไหนได้ครับ ราคา10 บาทครับ เป็นเสื้อผ้าเด็กนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นพระเครื่องครับ มีพระเครื่องเยอะ
เดินมาหลังร้านทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเดินหลังร้านครับ เลือกดูกันได้ครับคุณาวันครับกำแพงแสน ตาดีก็ได้ไปครับ ตาดีได้ไปครับ งานหยกครับ หลายรูปหลายแบบเลยครับ แต่หยกสวยๆครับ ใครสนใจหยกนะครับมาดูกันได้ครับ คุณาวันครับกำแพงแสน
เอาสักบาทสองบาทเนาะ
แม่บอกแม่ก็จะไป
นี่ครับ หมวกสวยๆครับ เรสบูก็มีครับ ตอนนี้ก็ได้ไปแล้วครับ2ใบ วางเครื่องมือช่างครับ หลายยี่ห้อครับ เลือกมาดูกันได้ครับ แก้วก็มีครับแก้วยติ ร้อนเก็บความเย็นครับสารพัดลายสารพัดแบบครับ จะเป็นไฟท้ายครับกระจังหน้าครับบันไดข้างนะครับ เลือกดูกันได้ครับ ตู้เย็นก็มีครับตู้เย็นเครื่องซักผ้าครับ นะครับจักรยาน หลายรูปแบบครับของเด็กก็มีครับ
นี่เดี๋ยวมันมีนี่กันแดดเลย กันแดด
พระเครื่องก็มีครับลอก เครื่องลายครามครับ ถังน้ำมันเก่าก็มีครับ ใครชอบงานไม้นะครับผมสายไม้ครับ สนใจมาดูกันได้ครับ นาวันครับกำแพงแสน โซนนี้เป็นอะไหล่รถครับ ด้านนี้ครับ ชุดแต่งครับ อุปกรณ์ ใครต้องการเอาไป modify นะครับเสื้อสูบ ไหล่มอเตอร์ไซค์เก่าครับ สนใจมาเลือกดูได้ครับเอาไปแต่งเอาไป modify ครับ นี่ครับ อันนี้เครื่องอะไรเนี่ยเอาเจ๋ง อ่านไม่ออก
R15 เครื่อง R15
นี่ครับใครสนใจนะครับ มาเลือกมาดูได้ครับ อาร์ตเคิร์ดมีหมดครับ ใครเอาไปโมไปแต่งครับมาดูได้ครับคุณาวันครับกำแพงแสนนครปฐมครับ นี่ครับจานเบรก เพียบ นะครับใครสนใจนะครับ น่าเอาแจกนะที่นี่ของเยอะอยู่นะ
ก็ดี มีของแปลกๆเยอะดีอะไรมอไซค์เยอะ
ใค
rare item
รสนใจครับ หา อะไรเก่านะครับ อะไรใหม่อะไรเก่า จะเอาไป modify ก็มาได้ครับคุณาวันครับกำแพงแสน
ใช่
นครปฐม
ของดีเต่าในตำนานเดี๋ยวไปรอดูข้างในนั้นมีเต่าอยู่ตัว เต่าในตำนาน
ครับตอน
ไม่ได้ถามราคามาไม่กล้าถาม ถ้าเป็นเมื่อก่อนถามแล้ว
อ๋อไอเสื้อหลังเตาเมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่
ครับก็สำหรับวันนี้ครับ น่าจะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็เดินดูมา2 รอบแล้ว ต่อไว้ตามคลิปหน้าครับไปถ่ายทำกันที่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม
ไปฟังมันนะเสียตังค์คุย